chiangkhan เมือง slow life ริมโขง แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตที่ใครๆก็ไปสัมผัสได้ ใครบอกว่าเที่ยวเชียงคานต้องจ่ายแพง วันนี้พักหลักร้อยจะพามาดู 10 ที่พักเชียงคานราคาถูกหลักร้อย สุดคุ้มค่า ใกล้ถนนคนเดิน ริมโขง พักผ่อนสบายกระเป๋า สามารถเช็คราคาแต่ละที่ได้ในคอมเมนต์ที่ปักหมุด หรือรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มกันที่ที่พักแรก With A View Hotel at chiangkhan ที่พักสุดชิค ริมโขง ณ เมืองเชียงคาน บรรยากาศชิลๆ เหมาะกับการพักผ่อนชมวิวแม่น้ำโขงแบบเต็มอิ่มครับ ตัวที่พักตั้งอยู่ติดถนนคนเดิน เดินทางสะดวกสบายมาก ห้องพักตกแต่งน่ารับ บอกเลยว่าคุ้มราคาสุดๆ แถมยังเป็นคาเฟ่ด้วยนะ มีลานจอดรถไม่ไกลจากที่พักด้วยครับ ใครอยากได้ห้องพักวิวสวยๆ แนะนำจองห้องริมโขงเลยครับ 2. โรงแรมเวลาและนาที ที่พักราคาหลักร้อยสุดคุ้มค่า ตั้งอยู่ในซอย9ล่าง ใกล้ถนนคนเดินเชียงคานแค่เดินไม่กี่ก้าวครับ บรรยากาศอบอุ่นเหมือนมาพักบ้านญาติ แถมยังเงียบสงบเป็นส่วนตัว เหมาะกับการพักผ่อนสุดๆ สไตล์การตกแต่งเรียบง่าย แม้ห้องพักจะไม่ได้เห็นวิวแม่น้ำโขง แต่ก็ปั่นจักรยานที่ทางที่พักมีให้บริการฟรีไปได้ใกล้ๆเลยครับ นอกจากนี้ยังมีชากาแฟและขนมปังให้ทานฟรีอีกด้วยครับ 3. บ้านกงริมโขง เชียงคาน ที่พักสุดชิคริมโขงที่เชียงคานกับราคาหลักร้อยแต่ได้วิวหลักล้าน ตัวที่พักตั้งอยู่ติดถนนคนเดิน แถมยังติดริมแม่น้ำโขงให้ชมวิวสวยๆ บรรยากาศดี ยิ่งช่วงปลายฝนต้นหนาว มีหมอกบางๆ ยิ่งฟินเข้าไปอีก ห้องพักมีให้เลือกทั้งแบบติดถนนคนเดิน และติดแม่น้ำโขง ตกแต่งสวยงาม มีทั้งแบบห้องน้ำในตัวและห้องน้ำรวม แถมยังมีดาดฟ้าให้ชมวิวอีกด้วยครับ
4. เสน่ห์เลยเชียงคาน ซอย 13
ที่พักบ้านไม้2ชั้นสไตล์มินิมอลสุดน่ารัก ตั้งอยู่ใจกลางถนนคนเดินเลยครับ เดินลงมาก็เจอความคึกคักพร้อมซึมซับบรรยากาศชิลๆได้ทันที แม้จะไม่ได้ติดแม่น้ำโขง แต่ก็ได้ยินเสียงรอบด้านเหมือนอยู่ใกล้ๆเลย ห้องพักอยู่ชั้น 2 มีวิวถนนคนเดินเก๋ๆ ภายในห้องพักตกแต่งสวยงาม อบอุ่น มีทั้งทีวี ตู้เย็นและห้องน้ำในตัว แถมตอนเช้ายังมีกิจกรรมตักบาตรหน้าที่พักอีกด้วยนะครับ 5. ซูเนตตาโฮสเทลเชียงคาน ที่พักสไตล์บ้านไม้2ชั้น ริมแม่น้ำโขงใจกลางถนนคนเดินเชียงคาน บอกเลยว่า mood ดีมากครับ ได้ feel เหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศริมน้ำ แถมยังเดินไปช้อปปิ้งถนนคนเดินได้แบบไม่กี่ก้าวอีกด้วย ตัวที่พักตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำโขง บรรยากาศดี มีบ่อปลาคาร์ฟ ห้องพักกว้างขวาง ที่จอดรถของโรงแรมก็มีให้บริการในซอย 11 เช่นกัน ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ 6. สองผัวเมียแคเฟ่แอนด์บาร์ ที่พักหลักร้อยสไตล์บ้านไม้สุดน่ารัก ที่กลมกลืนไปกับบรรยากาศคลาสสิกของถนนคนเดินเชียงคาน บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ
เพราะนอกจากจะเป็นที่พักแล้วยังเป็นคาเฟ่เก๋ๆที่เสิร์ฟทั้งกาแฟ
เครื่องดื่มและอาหารจานเดียวอีกเพียบ ตกกลางคืนก็แปลงร่างเป็นร้านเบียร์สุดชิค ให้คุณนั่งชิลได้ยาวๆ ที่สำคัญห้องพักก็ส่วนตัว นอนสบาย เหมาะกับคู่รักที่มาเที่ยวเชียงคานสุดๆ ครับ 7. แคปซูลโฮสเทลเชียงคาน ที่พักสุดคุ้มหลักร้อยทำเลดี เป็นที่พักสไตล์แคปซูลสุดเก๋ ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ใกล้ถนนคนเดินและริมโขง เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แถมหน้าที่พักยังมีเซเว่นอีกด้วยนะครับ สะดวกสุดๆไปเลย ห้องพักก็มีหลายแบบ ทั้งแบบแคปซูลสำหรับสายลุยเดี่ยว หรือจะเป็นห้อง family สำหรับมากับแก๊งเพื่อนก็ได้ครับ โดยรวมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ 8. จำเลยรัก เชียงคาน ที่พักสุดชิคสไตล์คาเฟ่ย่านถนนคนเดินเชียงคานปากซอย 16 ทำเลดีติดถนนคนเดินใกล้ริมโขง บรรยากาศตลาดเก่าสุดคลาสสิก ห้องพักเรียบง่าย น่าพักผ่อน
แถมยังเป็นคาเฟ่และร้านอาหารเช้าในตัวด้วยนะครับ
คุ้มค่าสุดๆ กับราคาหลักร้อย เพราะมีอาหารเช้าให้เลือกหลากหลายมากครับ 9. หมุยฟังเดอะวิว ที่พักสุดชิลริมโขงที่เชียงคาน เหมาะกับคนอยากสัมผัสวิถีชีวิต slow life ครับ ตัวที่พักเป็นบ้านไม้สไตล์น่ารักอบอุ่น ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน ห้องพักหลากหลายแบบ โดยเฉพาะห้องที่มีวิวแม่น้ำโขงคือสุด มองเห็นวิวแม่น้ำโขงได้แบบเต็มตา ทำเลที่ตั้งคือดีมากครับ อยู่ติดถนนคนเดิน เดินช้อปปิ้ง กินของอร่อยสะดวก แถมยังมีจักรยานให้ปั่นเล่นริมโขงอีกด้วยนะครับ
10. กาลครั้งหนึ่ง ณ เชียงคาน
ที่พักสุดชิคสไตล์วินเทจตั้งอยู่ใกล้ถนนคนเดินแค่ไม่กี่ก้าว เดินเล่นชิลๆหรือจะปั่นจักรยานฟรีของที่พักเที่ยวริมโขงก็ได้ครับ
ตัวห้องพักตกแต่งอบอุ่นด้วยพื้นไม้ ให้ feel ย้อนยุค
บรรยากาศดี มีที่จอดรถพร้อม โดยรวมคือเหมาะกับสายชิลที่มองหาที่พักราคาประหยัดใกล้แหล่งท่องเที่ยวในเชียงคานครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้นะครับ วิดีโอหน้าพักหลักร้อยจะพาไปแนะนำที่พักดีๆที่ไหนอีก รอติดตามกันได้เลยครับ